สี่เรื่องสี่ราวนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎ นะก่อนที่จะหมดเดือนพฤศจิกายนตรงนี้ เรื่องที่หนึ่ง ดาวอังคารยังคงทับลัคนาราศีกรกฎอยู่แต่ไปได้ตำแหน่งเป็นนิจ นั่นคือองศาอ่อนกำลัง นะครับ ทำให้เหมือนกับตัวเองเนี่ยโอ้โหมันมีภาระหน้าที่เยอะเหลือเกิน นะครับแล้วก็เหนื่อยกับมันในเรื่องของงานไม่ว่าจะเป็นงานที่ตัวของคุณเองรับผิดชอบอยู่ หรืองานนะครับในองค์กรที่มันอยู่ในฝ่ายหรือแผนกเดียวกันที่งานมันมักจะมาอยู่ที่คุณซะส่วนใหญ่ นะครับนั่นคือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองชาวลัคนาราศีกรกฎจะจุกจิกและหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ความที่มันไม่ค่อยได้อย่างใจความหงุดหงิดความรู้สึกเหินห่างความรู้สึกโดดเดี่ยวนี่คือสิ่งที่จะเข้ามาสัมพันธ์กับชาวลัคนาราศีกรกฎอีกเช่นกัน ข้อที่3นะครับอันนี้ถือเป็นข้อที่ดีที่ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินนั้นไปเล็งกับดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนลาภะยังโชคดีที่มีอินคัมมีเงินมีทองเข้ามาตลอด เงินทองจะมีเข้ามาให้ใช้ไม่ขาดมือต่อให้คุณมีรายจ่ายจุกจิกต้องจ่ายตรงนู้นจ่ายตรงนี้แต่คุณก็จะเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎที่จะนะครับ manage ในเรื่องของการเงินได้อย่างดีทำให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือมีกระแสเงินสดเข้ามาตลอด นี่คือสิ่งที่แฮปปี้แล้วก็สบายใจได้ อีกข้อหนึ่งนะครับสี่เรื่องสี่ราวชาวลัคนาราศีกรกฎคือให้ระวังสุขภาพ หลายคนเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วทำงานภาระเยอะไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่ นะครับระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายบ้างในช่วงจังหวะตรงนี้ อย่างไรก็ดีนะครับสี่เรื่องสี่ราวชาวลัคนาราศีกรกฎก่อนหมดเดือนพฤศจิกายน 2567 ผมได้บทสรุปอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถึงแม้ว่าจะมีอะไรจุกจิกตามที่ผมได้บอกไปแล้วแต่ว่าภาพโดยรวมปัญหาก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเอง พยายามอย่ามีโทสะมากนะครับเพราะว่าดาวอังคารมาทับลักเนี่ย อังคารเนี่ยโบราณเขาบอกกล้าขยันให้ดูอังคารแต่อังคารก็เป็นดาวโทสะด้วย อังคารมาทับลักเนี่ยบางทีมันชอบแม่งจะหงุดหงิดจิตตกกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง จิตตกกับเรื่องที่ทำให้เราเองนั้นมีเอฟเฟกต์จริงๆบางคนก็เล่นโซเชียลเยอะไปหน่อยจิตตกบางคนก็คบเพื่อนคบฝูงแล้วมีปัญหาก็จิตตกบางคนคุยกับแฟนไม่ค่อยรู้เรื่องจิตตกนี่แหละคือชาวลัคนาราศีกรกฎละ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่อง นะนั่นก็คือนะครับการงานถึงแม้ว่าจะเยอะ นะครับต้องพบลูกค้าเยอะต้องแก้ไขในแผนกในฝ่ายของคุณหรือใครที่ทำธุรกิจและเป็นเจ้าของกิจการอยู่เองลูกค้าต่อรองราคาเยอะแต่สุดท้ายแล้วก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะขอให้สบายใจได้ นะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎดาวศุกร์ไปโคจรอยู่ในเรือนอริ นะติงไว้อีกนิดนึงก่อนจะหมด อย่าไปให้ใครยืมตังค์นะ หรือใครมาเสนออะไรที่แปลกๆดูแล้วแม่ง ไม่สบายใจอย่าได้เสือกเข้าไปร่วมโดยเด็ดขาดนะครับระวังจะไปเจอกับคนที่ไม่ค่อยซื่อไม่ค่อยตรงในเรื่องการเงินและพยายามจะมาเอาเปรียบเราโดยใช้เรื่องของสัมพันธภาพหรือพยายาม เข้ามาสนิทสนมกับเราเป็นพิเศษ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านโชคดีกับ4เรื่อง4ราวชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับดวงชะตาก่อนที่จะหมดเดือนพฤศจิกายน 2567 โชคดีครับ